ร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอสวัสดีครับ วันนี้ครับนัดก็มารีวิวนะครับสินค้านะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับราคาถูกนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นผานขุดมันผานยกล่องผานพรวนตัวตัดหญ้าตัวตัดลำมันนะครับหรือว่าโรตารี่นะครับก็จะมีนะครับตัวชุดหน้าใบดันดินหน้าหรือว่าตัวยกมันเราก็มีนะครับเดี๋ยวพานะครับลูกค้าชมแต่ละรายการนะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่มือสองนะครับเราก็จะมาบอกราคากันมาแนะนำให้ลูกค้ากันนะครับวันนี้นะครับก็มีหลายชิ้นหลายอย่างนะครับหลายตัวหลายรายการนะครับอย่างเช่นนะครับตัวนี้เป็นผานขุดนะครับผานขุดมันของนาซานะครับ ตัวนี้เป็นใบยี่สิบสองครับโครงสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับใส่ได้ตั้งแต่รถ สามสิบหกแรงนะครับไปจนถึงรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด หรือว่าไปใส่พวก เอ็ม หกสิบ เอ็ม ห้าพัน ก็ใส่ได้ครับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับของค่าย นาซา นะครับถ้ารับเองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าจะเป็นผานขุดนะครับของเหน่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับค่าย พี ซี เอส นะครับอ่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงตัวไหนนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับเรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับตามคลิปตามรีวิวเลยนะครับอ่ะหรือว่าจะเป็นผานยกล่องนะครับตัวนี้เป็นผานยกล่องใบยี่สิบหกนะครับของรถใหญ่พวกตระกูล เอ็ม รถ Ford นะครับใส่ได้นะครับตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับใบยี่สิบหกลูกปืนใหญ่นะครับความกว้างของโครงนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือจะเป็นผานยกล่องนะครับตัวนี้เป็นของค่ายหนึ่งนะครับหนึ่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับใบยี่สิบสองนะครับความกว้างของโครงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับเหล็กหนานะครับ อ่า นะครับลูกปืนใหญ่นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทส่งให้ฟรีสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทุกชิ้นนะครับ ยกเว้น อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนะครับแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาดูเองนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นผานยกล่องนะครับตัวนี้เป็น พี เอส ซี นะครับหรือปอเสรีโชคชัยนะครับตัวนี้จะเป็นใบยี่สิบสี่นะครับลูกปืนใหญ่นะครับความกว้างของโครงนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับยกล่องนะครับเป็นผานชักล่องเดี่ยวนะครับชักล่องเดี่ยวนะครับใบยี่สิบสี่นะครับอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นผานพรวนนะครับผานพรวนมือหนึ่งนะครับใบยี่สิบสองนะครับตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ปรับนะครับดีไซน์มาใหม่นะครับ เวทกดด้านหลังนะครับน้ำหนักเวทสองก้อนนะครับทำให้การกดนะครับหน้าดินนะครับได้ลึกนะครับ สวยๆครับผ่านห้ายี่สิบสอง บัวสิบสอง หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่มือสองนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ใบเต็มสวยๆนะครับ ตาช้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับสินค้ามือสองนะครับไม่มีการส่งรูปให้นะครับให้ลูกค้ามาดูสินค้าเองเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับตรงนี้นะครับเราถ่ายให้ดูนะครับมาก็ มาดูสินค้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัวละ สามหมื่น ครับ สามหมื่น นะครับตัวนี้เป็น ฝานะครับฝาบนฝาล่างนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับใบก็อยู่ในระดับกลางๆครับ ตัวที่สองนะครับเมตรแปดนะครับ ตัวนี้ติดจองแล้ว ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับเมตรแปดสิบเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับใบเต็มนะครับตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์นะครับ ส่วนมากจะมีแต่ตัวเมตรแปดนะครับตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้หูดีนะครับโครงสวยนะครับก็อยู่ที่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์นะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาท ข้างหลังไม่มีสปริงนะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวนี้ก็เมตรแปดสิบเหมือนกันครับตาช้างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ฝาสวยโค้งสวยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับของโชคชัยนะครับ ใบเต็มนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ตาช้างนะครับ ใบกลางๆนะครับ ตัวนี้ให้ไปที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ทุกตัวพร้อมยอยนะครับหรือว่าจะเป็นผานสามนะครับ ตัวนี้ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วแต่ไปใส่รถรุ่นอะไรนะครับตัวนี้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน ครับผานสาม ตัวนี้ผานสี่ตาช้างนะครับอยู่ที่ สองหมื่น ครับ ผานสามนะครับบุกเบิกนะครับตัวนี้พี่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ นะครับหลายชิ้นหลายรายการครับลูกค้าสนใจตัวไหนนะครับหรือว่าจะเป็น โรตารี่นะครับตัวนี้เป็นผานขุดนะครับผานขุดมือหนึ่งนะครับ พวกผานขุดผานยกล่องเนี่ยหรือโรตารี่นะครับพวกผานขุดผานยกล่องเรามีแต่มือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตารี่มือหนึ่งนะครับของค่ายนาซานะครับขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มจากโรงงานนะครับราคารวมส่ง นะครับ พร้อมยอยนะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับ ไม่กินรอบเครื่องนะครับ ฝากบรอยสกีนะครับ สินค้านะครับ คุณภาพรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากโรงงานนะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของค่ายสยามสโตล่านะครับ สวยๆครับ ตัวนี้อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันกับตาช้างนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ รวมจัดส่งฟรี สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแรกนะครับ เอาเราอัดแน่นอัดเต็มสต็อกไว้ให้ลูกค้าเลยครับ สนใจตัวไหนนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ สนใจนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ